สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีในช่วงเช้าๆนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชม บรรยากาศในบ้านสวนนะครับ แล้วก็มาดู บ้านนะครับที่ สร้างขึ้นในงบราคา ล้านสี่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับที่ทุกคนเห็นนี้ สร้างในปีห้าเจ็ดนะครับ ในงบ ล้านสี่นะครับ ขนาดตัวบ้านนะครับมีความกว้างความกว้างอยู่ประมาณ เก้า เมตรนะครับ ความยาว สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนะครับ หนึ่งระเบียง ยกพื้นประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ บริเวณพื้นที่ รอบบ้านนะครับ มีขนาดพื้นที่รวมตัวบ้านด้วยนะครับ ขนาดพื้นที่ประมาณไร่กว่านะครับ ไร่เศษๆ แล้วมีการ ปูหญ้านะครับ โดยรอบแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ โดยรอบบ้านสวนบริเวณหลังบ้านแล้วหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีการขุดบ่อนะครับ พามาดูบรรยากาศบ้านสวนนะครับ เผื่อเป็นไอเดีย ให้กับใครหลายๆคน โซนนี้นะครับจะเป็น โซนสวนนะครับ หน้าบ้าน มีการปลูกหญ้าแล้วก็ ปลูกต้นไม้ นะครับ โดยรอบเลย บ้านหลังนี้นะครับ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ประดับนะครับ นะครับ นี่ก็พามาดู บรรยากาศนะครับ ภายในบ้านสวนนะครับ อันนี้เป็น ด้านหน้าของ บ้านหลังนี้นะครับ ก็จะมี บันไดขึ้น อยู่ตรงนี้นะครับ ยกพื้นขึ้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ขนาดพื้นที่ เก้าคูณสิบสองจุดห้า นะครับ งบสร้างล้านสี่นะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนะครับ แล้วก็มีห้องครัวเล็กๆนะครับ หนึ่งระเบียง เดี๋ยวผมจะพามาดู ข้างหลังบ้านนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับจะเป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็มีการปูหญ้าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลอง นะครับที่มีการขุด อยู่ที่หลังบ้านนะครับ ต้นไม้เยอะครับ บรรยากาศดี ลมเย็นสบายนะครับ มีสระน้ำ มีคลอง มี ต้นไม้ มีปลูกหญ้าด้วยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ทุกคนดูก็จะเป็น พื้นที่ใต้ถุนนะครับ ของบ้านที่ยกขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ทำให้ ลม นะครับ พัดผ่าน ตัวบ้านนะครับ ทำให้บ้านเย็นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศบ้านสวนนะครับ เผื่อเป็นไอเดีย ให้กับใครหลายๆคนนะครับ ในการที่จะสร้างบ้านสวนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ พักผ่อน สำหรับตัวเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ